ไอ้
ว่าไง สวัสดีครับ ห้ามถามนะวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกเองว่าทำอะไรนะจ๊ะ
ไม่
ก็วันนี้จะทำกุ้งถัง
ไม่ ไม่ถาม
ไม่ถามแล้ว
แต่จะบอกว่าหัวกระเซิงมาก
อุ้ยหวีแล้วนะ
อันนี้คือหวีแล้ว
หวีแล้ว
อืม
ไม่อยากเป็นโบจังไงก็เลยปัดขึ้น
มัน ควรไปตัดผม
โอเค หรือว่าเราจะตัดเองรอบนึงแล้วถ่ายไปมา
ได้แล้วแต่
ให้กดไลน์เขาตัดดีกว่าเนาะ
อืมอ่ะ
<laughs> ก็มาเข้าเรื่องมาเริ่มเข้าเรื่อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BearBox Channel นะครับ วันนี้ทำกุ้งถังแต่หลายๆ คลิปที่ไปหาข้อมูลมาเนาะก็มีเครื่องปรุงหลักๆ
อืม
แล้วก็เครื่องปรุงที่แล้วแต่คลิปเขาอยากจะใส่
แต่ก่อนทำกุ้งถังนี่คือกินขนมไปแล้วนี่
ใช่ยังกินไม่หมดเลย
ทำอะไรไว้
เพราะมันเหลือแค่เนี้ย
ไม่มันมีอีกไม่ใช่เหรอ
<laughs> มีอีกอ่ะเดี๋ยวหยิบออกมาโชว์ก็ได้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
คือ
นิวยอร์กชีสเค้กครับแต่ว่าพี่โก้เปลี่ยนฐานจาก crumble เป็นมันม่วง
มันคือทำกิน
ทำกินเอง
ไม่ได้ทำคลิปเนาะ
ไม่ทำคลิป เข้าเรื่องดีกว่าของวันนี้นะก็ทำกุ้งถังแต่หลายๆที่อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละเขาก็อยากจะใส่อะไรเราเขาก็ใส่เนาะ
เครื่องปรุงนะแล้วแต่
จะกุ้งอย่างเดียวก็ใช่ที่เราก็จะเป็นทะเลถังนะเพราะเราก็จะมีทั้งกุ้งหมึกหอยนะ
ใช่ใช่ ไม่มีปูอย่างเดียว
ปูกับปลาไม่มีปลาเขาไม่ใส่กันปู
เพราะไม่ปลาไม่ใส่ปูเราไม่กิน
ปูแล้ว
ไม่ใช่เราไม่กิน
ปูขี้เกียจแกะ
เราขี้เกียจแกะ ก็คงจะเห็นจากปกแล้วว่ามันวันนี้เราจะทำเป็นสูตรแบบอารมณ์ประมาณเราเอา อะไรวะความเกาหลีอะ
ความเกาหลีใส่เข้าไปนิดนึง
แต่ครับเป็นนิดอ่ะเริ่มเหอะเสียเวลา
เริ่ม
มันร้อน
มันต้องต้มก่อนเพราะว่าเขาใช้เวลาในการต้มนิดนึงพอต้มเสร็จแล้วก็จะมีน้ำสต๊อกของน้ำข้าวโพดเนาะเราก็จะนำข้าวโพดเนี่ยเอามาลวกอาหารทะเลของเรา
ใช่ อืม
ติดสิ
เราต้องลวกอาหารทะเลก่อนนะฮะ
พระเอกเราก็คือกุ้
อ่ะเอากุ้งอ่ะไปไม่ทันเลย
งก็ตอนแรกอยากจะแกะเปลือกแต่ถ้าแกะเปลือกตัวมันเล็ก
แล้วก็
แล้วก็หมึกสายครับตอนแรกก็ว่าจะใช้หมึกกล้วยแย่งเขาไม่ทันที่แมคโครป้าๆเขาแบบหยิบจุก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 หมดเลยเอาหมึกสายก็ได้
หมึกสาย
เนาะแล้วก็มีหอย
นี่หอยเป็นหอยแมลงภู่
นี่ หอยแมลงภู่
อืม
แบบแกะแล้ว
แบบมีฝาแต่เมื่อกี้ที่ช่วยเตรียมของอะหอยแมลงภู่อะต้องล้างต้องขัดให้ดีๆนะมันจะมีแบบพวกคราบดินคราบโคลนอยู่
ใช่
เอาไฟขัดหม้ออะขัดเลยเสียเวลามาก
ไม่ได้ทำดีสุดถ้าแบบ ทำกินมื้อหน้าเนี่ยก็เอาแบบแกะเนื้อสำเร็จ
หอยเจอความร้อนแล้วหอยหดนะ
หอยก็ต้องให้เขาหดบ้างบางทีเขาร้อนเขาหนาวเนาะเขาก็หด
อืม หอยหลบร้อน
รอน้ำเดือดเดือดสิน้ำไม่เดือดไม่ได้นะเดี๋ยวของคาวนะครับ
ต้องใส่เกลือด้วยเหรอ
อยากใส่เกลือนิดนึง
อ่ะใส่เกลือนิดนึงอ่ะ ในนั้นก็คือน้ำที่ต้มข้าวโพดไว้เนาะ
น้ำต้มข้าวโพดเนาะ
ก็เมื่อกี้ยังคิดว่าแบบเลยว่าถ้าใครชอบรสจัดๆก็เป็นหม่าล่า
ได้
ใส่หม่าล่าก็ได้นะ อันนี้ใช้หมึกสายเนาะ
หมึกสายผ่าไส้ตัดตาแล้วก็เอาปากออกแล้ว
อันนี้ล้างทำความสะอาด
เรียบร้อยแล้วครับ
หมึกไม่ต้องลวกนานนะครับ
นี่ก็จะออกประมาณนี้มีข้าวโพดติดข้าวโพดติดก็ ไม่อะไรเนาะ
กุ้งตัวใหญ่มากวันนี้ ใหญ่มากสำหรับเราเลย
ใหญ่แล้ว ปกติถ้าจะต้องกินกุ้งสดก็จะตัวเล็กกว่านี้หรือไม่ก็กุ้งฟรีซ
พอแล้วพอแล้วสุกมากก็เดี๋ยว มันจะแข็งบ้างใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเราต้อง
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปปรุงกับเครื่องปรุงอีกเอาไปผัดไว้กับปลาหมึกเลยเนาะ
รวมไปเลย สิโอ้โห
กุ้งชอบมากแต่ว่าขี้เกียจแกะแต่วันนี้ทำเองนะกุ้งอ่ะ
เมื่อก่อนตอนไปกินชาบูอ่ะ ทำสถิติกี่ตัวนะชาบูสายพานอ่ะ
ก็กินไปประมาณ130ตัว
<laughs> กินกุ้งอย่างเดียวเลยครับ
นับหางไว้เก็บหางไงนับเสร็จแล้วแบบอ่ะเราก็จะเก็บไว้เผื่อว่า recheck ไง พนักงานคงเห็นว่ามันเกะกะเขาเก็บไปแล้วแบบเราก็มอง ฉันเก็บอยู่ฉันเก็บอยู่ฉันจะทำสถิติ
ฉันยังไม่
เอาไปทำไมมีเหวี่ยงลูกค้ามีไม่ลูกค้าเหวี่ยงพนักงาน
ฉันยัง ฉันยังไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานเลย
ใช่ใช่ เอาหอยลงก่อน
อ่ะหอยลงเอาหอยลงเอาหอยลงก่อนเรามาดูเดี๋ยวหอยหลบร้อนนะฮะหอยเจอความร้อนนานไม่ได้ฮะ
เราจะต้องบ่ายเบี่ยงก่อน เขาไม่ให้โรงงานเหรอ
ใช่ ก็เวลาไปกินชาบูสังเกตไหมล่ะ เราที่เราแบบเราลงหอยไปปุ๊บแล้วเราลืมอ่ะ
ลง ลืมอ่ะ
กลับมาเหลือหอยเลยหอยเล็กเจอจากตัวขนาดเนี้ยเหลือหอยแค่นี้
หอยหด ดังนั้นเขาใช้ตัวเล็กด้วย
นี่ตัวเล็กว่ะ
นี่ตัวใหญ่ถือว่าตัวใหญ่นะ
อ่ะ ทำอะไรต่อ
เตรียมซอสครับ
อันนั้นคือใช้อะไร
ใช้เนยเค็ม
เนยเค็มเนาะใครไม่มีเนยเค็มก็เนยจืด
เนยจืดใส่เกลือแล้ว
ใครไม่มีเนยก็น้ำมันนี่แหละ
น้ำมันก็ได้
แต่เราใช้ถ้าใช้เนยมันก็
หอม
จะหอม
กะเอาเลย
เนาะอยากใส่เท่าไหร่ใส่
เราก็ใส่ประมาณนี้แหละ
ใส่ไปประมาณนี้
น่าจะพอแหละเนาะไม่พอเดี๋ยวเขาลองชิมแล้วเราก็เติมเอาทีหลังนะ
เอ๊ะมันต้องมีกระเทียมสับด้วยนี่
เราใช้ผงกระเทียมได้ไหม
ไม่ได้ กด
กด เอาหยาบๆหน่อยนะไม่ต้องละเอียดมาก
นั่นแหละ แล้ววันนี้เราจะมาทำเนยกระเทียมกินกันนะครับจบ
ทาขนมปังเนาะ
เราต้องให้กระเทียมหอมขึ้นอย่างนี้ก่อนปะ แล้วก็ <laughs> เราจะใช้ซอสพริกเนาะ
ซอสเหลือ
เราใช้ซอสพริกเนาะซึ่งซอสพริกเราคืออย่างนี้ฮะ
มีหลายรุ่นมากต้องหลับตานิดนึงนะเพราะว่า
ทำไม
บางทีมันอาจจะใกล้หมดอายุ ประมาณนี้พอ
อ่ะพอทำไมถึงพอ
ว่า อ๋อเจอซอสแค่นี้
มันมีแค่นี้
มีอีก
แล้วเหรอ
แต่ขี้เกียจหาแล้วมันอยู่ในถุงไหนก็ไม่รู้
อืม น้ำพริกเผาฮะ
ชัวฮะเสงครับ
อืม
ชัวฮะเสงก็เอาไว้ใส่ในพวก
ต้มยำผัดพริกเป็นอะไรนะตามร้านตามสั่งใช้เยอะเนาะ
ต้มยำ ใช้เยอะ อ๋อต้องเติมน้ำแหละ
อืมมันข้นมาก นี่เติมน้ำเข้าไป
เติมน้ำรอเดือดนิดนึง
แล้วใส่โคชูจังแล้วเหรอ
ยัง
ยังใช่ไหม
เราชิมรสก่อน ไฟอ่อนๆเลย
เป็น
ซอสพริกมีความหวานเปรี้ยวมันเติมน้ำปลา
น้ำปลา
เราต้องคิดถึงเผื่อคลุกด้วย แล้วก็ ยังไงก็ตามก็ต้องใส่สีเขียวฝาเขียวนิดนึงให้หอมๆแล้วก็ต่อด้วยพริกไทย
เราใส่โคชูจังก่อนไหม พริกไทย
พริกไทยแล้วก็พริกป่นครับ
แดงน่ากลัวมากอ่ะ
โคชูจังกินขึ้นเยอะมาก
พริกป่นก็แดง พริกเผาก็แดง
ก็แดงแดงละ
โคชูจังก็แดงแดง
ก็แดงแดง โอ้ยกลิ่น หอมโคชูจัง นั่น
อะไรใส่อะไร
ไอ้ต๊อกป๊อกกี
เอาก็ใส่ไปสิ
เดี๋ยวคลุกก่อนคลุกแล้ว
ใส่ต๊อกเลย
ต๊
ต๊อกอันนี้นิ่มนะยี่ห้อเนี่ย
อกนิ่มแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เราก็เลยเอาเข้าขึ้นฟรีซไว้ก่อน
อันนี้นิ่ม เราเก็บไว้ในช่องฟรีซแต่มันนิ่มนะครับอันเนี้ย
นิ่มแล้วนิ่มแล้ว กุ้งถังเกาหลีสูตรจังกึม
จำกึมไม่รู้จัก ต๊อกน้อยไปป่ะ ใช่ไหม โอเคครับ
อยู่นะ โอเค
คือ
จำได้ว่าต๊อกป๊อกกีมันจะมีถุงกันชื้นว่ากลัวมันจะหล่นลงไปมันยังอยู่ในนี้
เออเออเออ อ๋อ
ปล่อยเขาไว้แป๊บหนึ่ง ข้าวโพดล่ะ
เออ เพราะว่ากระทะไม่พอใส่แล้วครับ
ข้าวโพดเราคงใส่ทุกอันไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่
ใส่พอเป็นพิธีแล้วกัน
เราหั่นชิ้นใหญ่ให้ด้วย
หนามากอ่ะหนาเกิน ฝาอาสารพัดประโยชน์
ปิดฝาก่อนเนาะ
ให้เขาอบระอุ
ให้เขาอบไว้หน่อยนิดนึง
น้ำออกแล้ว
ดูซิดู
ก๊อกน่าจะได้แล้วล่ะตอนนี้
มันหอมเพิ่มขึ้นเลยนะ
เราทำเมนูเนี่ย ทะเลถังเกาหลีเนาะฉะนั้นมันไม่ค่อยเกาหลีเลยอะตอนนี้ เกาหลีคือมีงา
โรยงาเพิ่มความเกาหลี
โรยงาปุ๊บเกาหลีปั๊บ แค่นี้ก็เกาหลีแล้ว
ไหนมองไม่เห็นงาเลย
นี่มันอยู่ตรงนี้ทำไมไม่เห็นอ่ะเพิ่ม
ล้างมือแล้วใช่ไหม
ล้างมือแล้วโอ้มันก็ต้องเริ่มด้วยกุ้งนะจ๊ะแต่จะบอกว่ากุ้งประมาณนี้ตอนพี่โก้แกะรู้สึกเลยว่า เรากินเปลือกได้เปลือกเขานิ่มอยู่ขอทั้งเปลือกเลยนะเพราะว่าเปลือกเขานิ่ม เกาหลีเลย ใส่โคชูจังไป3ช้อนใหญ่ๆต๊อกป๊อกกีครับ นุ่มเหนียว หนุบหนุบ อร่อยมาก หมึกสายครับหมึกสาย นี่ น้ำซอสอร่อย มันอร่อยจริงๆมากินมั้ย ดีงาม เอาข้าวร้อนๆนะ หอยขดจริงๆด้วยต้มนานไปนิดหนึ่ง
บอกแล้วหอยเจอความร้อนหอยจะหด
จะอร่อย ขออนุญาตดูดนิ้ว มาแล้วจ้า อุ่นข้าวมา <laughs> น้ำคลุกที่มีเครื่องเข้มข้นคลุกข้าว ไม่ต้องใส่เครื่องอะไรหรอกนี่ใส่แค่นี้ นี่ควันร้อนมากเลยอะ
ข้าวโพดเย็นแล้วใช่ไหม
ข้าวโพดเย็นแล้ว กุ้งอันนี้มัน อยู่ข้างบนมันไม่โดนซอสแล้วก็คลุกซอสซะ วิดซอสขึ้นมา
ข้าวโพดดีใช่ไหม
ดี หวาน มีอะไรก็แนะนำกันได้นะครับ คอมเมนต์บอก แล้วก็ได้ลองทำมีพริกแพลงสูตรอะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้เหมือนกันนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกอีกนั่นแหละ3บอกแล้วที่สำคัญเลยนะครับอันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง BearBox ของพี่โก้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยคลิปใหม่ๆมาก็จะได้แจ้งเตือนดิ้งดึงดึงหนึ่งนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ถึงเปลี่ยนแล้วเพราะว่าความเผ็ดเริ่มลงคอ
สวัสดีครับ
There's a good chance you should take it. Been counting down the days all year long. And you don't have to go, but I think you should go, so come on.